มาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวล้มตอนกลางคืนนะครับผม ดู สภาพอะข้าวใหม่จนขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เขียวๆเลยนะ <laughs> คือเก็บไว้นานมากครับ ไม่ใช่เก็บไว้นานแกหารถเกี่ยวยากหารถเกี่ยวไม่ได้นะครับตอนแรก จนข้าวไอ้ข้าวใหม่มันขึ้นแล้วนะครับเขียวๆนะ ก็ยังอยู่กับร้อยเฮ้ยร้อยอีกแล้วโอ้ ถ่ายแต่รถเกรดร้อยขึ้นร้อยก่อนตลอดเลยอยู่กับเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ แต่ก่อนคันนี้ก็จะเป็นกรอกกระสอบนะครับ กรอกกระสอบเอ่อใช้มาประมาณห้าปี ห้าหกปี โอ้เดี๋ยวแปดปีอ่าแต่อันนี้ต่ออุ้มปีที่สองครับต่ออุ้มเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ปีที่สองก็ฤดูกาลที่สองนะครับ เออ เวลาปุษนี่เองนะ ข้าวล้มแช่น้ำเลยนะครับ ต้องค่อยๆเคาะนะครับมันจะดันไปนะข้าวล้มแห้งไม่ได้นะ ถ้าข้าวล้มแห้งนี่ก็ ดัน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 ไปครับอันนี้ต้องค่อยๆเสยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เคาะลงต่ำมันก็จะเคาะไอ้ต้นที่มันเปียกน้ำนะครับมันหมักมันหมมนะ มันก็จะขึ้นไปติดตะแกรงนะครับแล้วก็ปะปนกับข้าวเปลือกนะครับ ทำให้ข้าวดำข้าวไม่สวยนะ ไปติดสกรูติดอะไรอีกนั่นแหละเยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นไงครับฟังเสียงรถสิบปี ได้ยินเสียงอะไรได้ยินแต่เสียงเครื่องนะ ใบมีดเงียบนะครับ มีเสียงดังไอ้ผุโผนิดหนึ่งก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ แต่ว่าบันไดลิงหรือบันไดเรียกอะไรโซ่ลำเลียง จะค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่า เราได้ทำการขยายคอนะครับ บางคนอาจจะงงเอ๊ะขยายคอแบบไหนเนาะเคยเห็นแต่ว่าก็อะไรเกลียวดันคอสปริง อันนี้ปูเลดอย่างนี้ ปูแค่เลดช่วยไม่ได้นะครับต้องขยายคอด้วยนะครับโอ้ทำให้คนสงสัยแล้วขยายขยายคอแบบไหนเนาะวะเนี่ย <laughs> ขยายตรงคอบนอ่าคอคอด้านบนนะครับขยายประมาณน่าจะประมาณ เซนหรือสองเซนนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะครับโซ่ก็ ไม่ค่อยที่จะไอ้นี่นะ โซ่ก็ยืดอายุการใช้งานของโซ่นะครับโอ้ เตรียมถ่ายข้าวครับ เอ้ อันนี้เราหมุนได้ รอบเลยครับสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ เดี๋ยวรอเอารถมาใส่ก่อน <laughs> เอ้า เฮ้ย
ลองดูดิติดไหม
ไอชุด
โอ้บาละคือว่า
ชุด ชุดยกกระบอก ไอกระบอกชุดยกท่อส่งนะครับก็จะต่อออกไปจากนี่ตัว ตัวกระบอกยกหัวริ้วนะครับหรือยกหัวเกี่ยวหัวริ้วนะเรียกหัวริ้วอันนี้ <laughs> โอ้โหใช้ระบบสัมผัสขาวสัมผัสนะ แล้วก็ต่อจากไอระบบของกระบอกยกหัวริ้วนะแล้วก็ใช้วาล์วครับในการเปิด ปิด ตัวระบบกระบอกยกท่อส่งครับ ตัวคอยดูว่าอุ้มได้เท่าไหร่ อันนี้เราต่อ อุ้มน่าจะใหญ่กว่าของ standard นะครับ ตัวนี้มันเป็นอุ้มเก้าสิบห้านะครับ ทีนี้เราเอามาเนี่ยชุดชุดชุดล่างเนี่ยมันเป็นของเก้าสิบห้านะครับ ชุดสกรูตัวนอน คู่อุ้มนะครับเป็นของเก้าสิบห้าครับ แล้วก็ ชุดเฟรมเนี่ยเฟรมเนี้ยไอ้นี่เนี่ย ชุดที่มีมือจับนี่แหละด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ชุดท่อนะครับ ชุดสกรู เสื้อนะครับแล้วก็เอามาแค่นั้นแหละครับตู้เราก็สร้างเองครับตู้สร้าง ใช้สเตนเลสนะครับสเตนเลส หนึ่งจุดห้า ครับอ่า สามศูนย์สี่
เอาไปบนคูเลอร์ก็ได้ เข้าไปจอดในคูเลอร์ก่อนก็ได้
จะดูว่าปิกอัพเอ่อนี่เนี่ย
เริ่มทำงานก่อน
ราวสูงอันนี้นะก็สองอุ้มเต็มบึ๊บเลยนะครับ ความจุของถังอุ้มถังอุ้มเนี่ยนะครับ ปากเดิมสองเมตร เท่าไหร่ฮะ สองเมตรสิบนี่ แล้วก็ขยายเพิ่มอีก ห้าสิบเซนนะครับ เป็น สองเมตร ห้าสิบเออไม่ใช่หกสิบ ชุด <laughs> หนวดกุ้ง สิบปีแล้วเนาะมันก็ลาหมดแล้วนะระงองระแงงหมดแล้ว แต่ก็ยังเกี่ยวได้อะ ยังหาเงินได้อยู่ครับ โอ้โอ้ยรถอะไรเนาะตึมต่ำ อืม ก็หมดแล้วครับแต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้เต็มอุ้มดีนะครับ พอดีมันเสร็จนานี้ก็ เอามาถ่ายก่อนครับเพราะว่านามันอยู่ติดกับขอบถนนนะครับ เอามาถ่ายใส่รถก่อนโอ้ หมดครับเคาะแล้วคกคกปักปัก อ่า
บวกมานี่สุดท้ายเรามาอุ้มพอดีดิ
<laughs>
นั่นแหละ
อ่าอ่าชุดมุนแบบทำกระละไห เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเกี่ยวนาต่อไปครับผม